คุณหมอคะ ถ้าดิฉันทานยาคุมแบบ 28 เม็ดไม่ตามลูกศร คือว่าแถวแรกเนี่ยค่ะตาม แต่แถวที่2ไม่ตาม เพราะลืมดูลูกศรไปอะค่ะ จะท้องไหมคะคุณหมอ แล้วถ้าจะเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมอะค่ะ จะต้องเริ่มเมื่อไหร่ถึงจะไม่ท้องคะ
คุณผู้ชมครับน้องสาวของเราคนนี้เนี่ยจะท้องหรือเปล่าตอนนี้ผมว่าเรามาถามความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับคุณหมอวิวของเราหรือว่าแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอวิวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณโน้ตค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
คุณหมอวิวคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยรับประทานยาคุมกำเนิดย้อนศรจะเป็นอะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และคุมกำเนิดได้หรือเปล่าเอ่ย
การรับประทานยาคุมย้อนศรนี่มีหลายท่านที่มีปัญหา และบางท่านก็เอาไปคิดว่ารักษาโรคได้
ครับ
เคยมีคุณผู้ชายมาหา
ค่ะ
บอกว่ากินยาคุมย้อนศรสามารถรักษาโรคกระเพาะได้
อ้าว
ฮะ
เป็นความเข้าใจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ยาคุมนี่มีหลายชนิดมากนะคะ
ใช่
เอาอย่างชนิดอย่าง 21 กับ 28 เม็ด
อืม
นะคะ จะเห็นว่าเม็ดเหมือนกันเลย ฉะนั้นกินย้อนหรือไม่ย้อน
ครับ
ก็เหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมกิน
ค่ะ
ยาคุมนี้ข้อแม้ก็คือต้องไม่เป็นคนขี้ลืม
ครับ
นะคะ ประเภทว่าออกนอกบ้านแล้วลืมปิดเตาแก๊สอะไรเนี่ยไม่ได้
คือต้องทำเหมือนชีวิตประจำวันเลยกินวันละ1เม็ด
อืม
กินวันละ1เม็ด
ค่ะ
กินตรงเวลาแ
เวลาเดิม
ครับ
ล้วก็อย่าลืมนะคะแต่ถ้าเกิดคุณสังเกตว่ายาคุมเนี่ย3แถวมี3เม็ด3สี
ครับ
อันนี้ย้อนศรไม่ได้
ครับ อ๋อ
แสดงว่าแต่ละเม็ดมันไม่เท่ากัน แต่แบบนี้ย้อนศรได้ แต่ถ้าเราเป็นคนขี้ลืมเราก็ดูว่าวันจันทร์กินวันนี้อังคารกินวันนี้นะคะ แต่นี้พอกินหมด 21 เม็ดต้องเว้น 7 วัน
อืม
ถึงรับประทานแผงต่อไป
อ
นะคะช่วง
ืม
7 วันก็จะมีประจำเดือนนี่บางท่านลืม
ค่ะ
มีประจำเดือนแล้วลืมไปแล้วว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่ก็จะมีชนิด 28 เม็ด
ครับ
คือหมดแผงก็รับประทานแผงต่อไปเลยไม่ต้องเว้น 7 วัน
อ๋อ ไม่ต้องหยุด 7 วัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ นี่ 7 เม็ดหลังนี่ก็เป็นเม็ดแป้ง
ไม่มี
นะคะ
อืม
ปฏิกิริยาต่อร่างกายของเราเป็นเม็ดหลอก
ใช่บางท่านก็ ใช่ค่ะ บางทีก็เป็นแป้ง บางทีก็ใส่ธาตุเหล็กเข้าไป
อ่า
ช่วยแก้
อ๋อ
แคลเซียม
เลือดจาง
ครับ
ค่ะก็สรุปว่ายาเม็ดคุมกำเนิดมี2แบบ21เม็ดกับ28เม็ดแต่ว่าตัวยาเนี่ยเท่ากันเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าที่เป็น21เม็ดก็คือหยุด7วันแต่ 28เม็ด7วันนั้นก็กินเม็ดแป้งแทน
ค่ะ ใช่ต้อง
อ่า
ไป
ค่ะ
แต่ทานดีที่สุดก็คือต้องทานเวลาเดียวกันของทุกๆวันจะได้ไม่ลืมแล้วก็ถ้าเขามีลูกศรจริงๆตามลูกศรก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คะถ้ายังไงไม่ลำบากซะเกินไปจะทำให้เราไม่ลืมก็รับประทานได้ทุกๆวันด้วย
ใช่